ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุปคร่าวๆก่อนอัปเดตเนาะในแมพ Toilet Tower Defense ซึ่งพรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดตที่ไม่รู้ว่าจะโดนเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ โดยเวลาอัปเดตจะเป็นวันที่ สิบสาม ช่วงเที่ยงคืน ยี่สิบสอง ก็เอาเป็นว่าพี่น่าจะไม่ได้อัดคลิปหรอกน่าจะนอนก่อน <laughs> ก็จากที่มีหลายคนถามจากคอมเมนต์ของคลิปที่แล้ว หรือจะเป็น Facebook Discord ที่ทักมาก็ตามนะครับ ซึ่งในตัวที่เขาอัปเดตจะเป็นในส่วนของ Return to Toilet Tower Defense ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเขาจะเป็นมาในรูปแบบแมปใหม่หรือเปล่า เพราะจากข้อมูลที่พี่ได้ไปลองหามาเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย มันมันเงียบจนแบบอาจจะไม่อัปเดตก็ได้หรือว่าอาจจะอัปเดตเล็กๆก็ได้ก็เป็นไปได้เนาะ ซึ่งแม้กระทั่งตัวกิจกรรมที่เขาให้แบบผู้เล่นเนี่ยสามารถไปออกแบบดีไซน์ตัวละครออกมาได้เนี่ย เห็นมีน้องบางคนที่ไปคอมเมนต์ไปพิมพ์ไปออกแบบนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บโดนลบคอมเมนต์โดนลบปิดกั้นโพสต์ก็มี ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมเนาะ เนี่ยอย่างอันนี้ Titan Hammer Celestial Placement แล้วก็จะมีบอกราคาด้วย Sell for หกจุดหนึ่งห้า Gem What the fuck เยอะเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> หรือบางคนอย่างอันเนี้ยก็จะเห็นใช่ไหมว่าเขาโดนปิดกั้นคอมเมนต์ไปเลยก็คือโดนลบอะไรเงี้ย พี่ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนลบกันวะ แต่เห็นน้องประมาณ สี่ห้า คนได้เลยนะที่มาบอกว่าผมไปเสนอแล้วโดนเขาลบอะแต่พี่เดาว่าอัปเดตครั้งนี้น่าจะเป็นแค่แมป โอ จี หรือเปล่า หรือถ้าจะมาในรูปแบบ Five Nights Tower Defense สอง เลยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือเปิดแมปใหม่ไปเลยตัวละครเก่าโยงไม่ได้ ส่วนตัวเก่าก็ยังอยู่ในแมปเดิมอะไรอย่างนี้แหละ ทีนี้ถ้าเขายังทำกับแมปเดิมอยู่ เขาก็ต้องแก้ในส่วนของบั๊กเช่นเข้าแมปไม่ได้มือถือเข้าเกมยากเอ่ยเข้าแมปแล้ววาร์ปกลับล็อบบี้อะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่ง gem ที่มันเยอะจนแบบเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูในพาซ่าแล้วกัน คือล่าสุดอะมีน้องเสนอแบบเออพี่เอาพี่เอา gem ไหมผมมีอยู่ล้านกว่าเงี้ย มันมันดูเวอร์ป่ะ <laughs> คือถ้าสมมติใครใช้โปรแกรมปั๊ม dupe gem อะมันก็มีในสมัยก่อนที่แบบช่วงแรกระบาดเลย แล้วช่วงนี้ยิ่งเขาไม่มาดูแลหรือใส่ใจอาจจะเป็น gem dupe ก็ได้ พี่ไม่ชัวร์นะ อันนี้แค่เดาเฉยๆ เอ๊ะ เข้าผิดหรือเปล่าวะทำไมมันไม่มีคนเลยวะ <laughs> เดี๋ยวนะ พี่อาจจะเข้าผิดหรือเปล่า อันนี้มันโปรเซิร์ฟเวอร์เอาลองไปไปห้องธรรมดาดิ อ๋อ ห้องธรรมดายังมีคนอยู่เนาะ ก็ตอนนี้คือ gem มันมันเวอร์จนแบบบางตัวละครจากแค่หลักหมื่นหลักแสนเงี้ยก็ขึ้นไปหลักล้าน จากหลักล้านก็กลายเป็นสิบล้านอะถ้าใครเคยใช้พวกโปรแกรมอย่างเดลต้าบางอันมันจะมีพวกสคริปต์ dupe ต่างๆเนี่ยพี่เคยเห็นอยู่นะ สมัยก่อนเนี่ย เอ้ยแต่บางตัวไอ้อย่างไอตัวเนี้ยจริงๆ Titan Camera Strider เนี่ยมันถูกนะเว้ย <laughs> มันถูกมากเพราะเป็นตัวละครที่กากอะที่เป็น ultimate กากมาก แต่อย่าง Titan Gardening ไอตัวนี้ตัวฟรีนะครับแสนสี่หมื่นห้าพันนี่จะตั้งน่าจะตั้งราคาเล่นหรือเปล่า ตัวนี้แนะนำว่าทุกคนควรหานะ ยังไงก็ควรหา อย่าง Angelic Guardian เนี่ยตัวนี้ก็ได้ง่ายนะครับ ถ้าจะไม่ผิดได้จากการ พี วี พี เนาะ หรืออัปเกรด Titan Clockman สิบสี่ ล้านเลยเหรอ โอ้มันดูเยอะนะ แต่ถ้าเทียบกับ ตอนที่พี่เลิกเล่นแบบตอนที่มันไม่อัปเดตอะพี่เลิกเล่นไปมันอยู่แค่หลักล้านต้นๆเองนะเว้ย แต่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ gem มันแบบมันเวอร์เกินไป เอ้าแล้วตั้งกล่องวาเลนไทน์ไว้สี่เก้าเก้าขายออกด้วย อะไรวะเนี่ย <laughs> สมัยก่อนตั้งแทบตายไม่ออกเลยนะออกยากด้วยนะ ไหนขอลองเช็คห้องนี้ดิห้องเดิมเปล่าวะ Titan Plunger Camera สองแสน gem ตัวนี้ดีนะ เอ โอ อี บวก slow แต่ว่ารู้สึกจะใช้เงินเยอะป่ะถ้าจะไม่ผิด จะไม่ค่อยได้แล้ววะ ไหนลองดูตัวพวก Exclusive ดิ พี่อยากรู้ว่าราคามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนวะแต่พวกกล่องมันขึ้นหลักพันหลักหมื่นหมดเลยเนาะ ไอตัวเนี้ยนะสามแสน Titan Ripper ที วี Man ด้วยโอ้โห พี่ว่ามันตั้งเล่นว่ะ Hunter Astro มันดูน่าจะตั้งเล่นตั้งเล่นมากกว่าปะ ราคาจริงมันไม่ควรถึงหลักหมื่นนะเป็นตัวละครที่กากๆทั้งนั้นเลย Godly อะ Godly เออไม่โหลดเดี๋ยว อ๋อโหลดแล้วโหลดแล้วภาพโหลด delay เนี่ย โอ้โหหลักแสนเลยเหรอตัวนี้ ตัวที่โคตรกระโปงอะรีวิวแบบขัดใจตัวนี้ด้วย <laughs> หลักหมื่นเลยเหรอ Foreign Cogman อะตัวนี้ดีแต่ตอนที่พี่เลิกเล่นอะมันแค่หมื่นต้นๆอันนี้ห้าหมื่นหก ไม่รู้ว่าราคาปั่นหรือเปล่าแต่ห้าหมื่นหกถ้าเทียบกับ rate ตัวอื่นที่มันขึ้นแบบสิบเท่าร้อยเท่าถือว่าถูกอยู่ เออ Mythic Titan ไอตัวนี้ปกติหลักร้อยนะอันนี้ขึ้นมา สี่พัน ละ เป็นหนึ่งใน Mythic ที่ค่อนข้างเอ้ยหนึ่งใน Godly ที่ค่อนข้างโกงนะครับก็มีก็ดีแต่สุ่มได้ โอ้โห King Drillman สามสิบสอง เค Surgeon Drillman เก้าพัน เอ้า speedrun แล้วกล่องหาอย่างง่ายขายออกสี่ร้อยห้าสิบ gem เนี่ยนะ เกินเกินไปเกินไปมากๆบางตัวนี่หลักแสนเลยเอาคอไททันเงี้ยหรือไททันตัว Firework ก็แพงเกิน Mythic ล่ะ Mythic ก็สตาร์ทที่หลักพันบวกๆกันนะบางตัวขึ้นถึงหลักหมื่นเลยอันนี้เนี่ยพี่เลยไม่ชัวร์ไงว่าไอ้ gem ที่มันได้มันได้จากการที่ไปลง End Raid ไหมติด top พี วี พี หรือเปล่าเล่นติด top speedrun หรือเปล่า คือไอ้พวกเนี้ยมันได้ gem รายสัปดาห์อยู่แล้วถ้าคนที่เล่นอยู่มันก็หาได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันจะหาได้แบบขนาดนี้เลยเหรอ จนตลาดมันดูราคาเวอร์แม้กระทั่งไอ้ตัวเนี่ยแครอทเนี่ย Carrot Farmer ตอนที่พี่ขายขายอยู่ร้อยสองร้อยแทบไม่ออกเลย ถ้าใครจำได้คือจะมีคลิปช่วงหนึ่งที่พี่ทำแบบกากไปเก็บเริ่มจากศูนย์น่ะพี่ก็ขายตัวนี้แหละ แต่นี่แม่งห้าหกพันเลยเหรอ เอาเรื่องนะโอ้ Bunny Crest หนึ่งสองเก้าเก้า กูตั้งเล่นนะเนี่ยพี่ตั้งเล่นเหรอเว้ย <laughs> ตอนแรกพี่ตั้งอยู่แค่ร้อยต้นๆแม่งพันออกว่ะ เกิน หรือว่าจะเป็นช่วงกอบโกยของผู้เล่นเก่าที่มีกล่องเยอะกันนะ นี่ Electric ที วี ตอนนี้โคตรโกงโกงมากแล้วตอนเลิกเล่นแม่งดีดมาหลักแสนแล้ว นอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ Legend ก็คงไม่มีอะไรมั้ง คือถ้าพูดกันตามตรงอ่ะพี่ว่าตัวละครราคามัน เวลาคนมาถามพี่ตอบไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยมันมีหลายคนอ่ะเข้ามาถามว่าพี่ผมมีหนึ่งล้านหกแสน gem ซื้อหรือแลกอะไรดี ผมมีอยู่สามล้าน gem ซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยตอนนี้คือพี่แม่งตอบไม่ได้เว้ยเราไม่รู้ว่าตลาดไปถึงไหนละ โอ๊ะมาเฟีย มาเฟียบอสดีมากครับทุกคนอย่าลืมหานะ แต่พี่รู้สึกพี่จะขายไปมีคนใครแม่งไม่รู้ซื้อไปสี่ห้าหมื่นงงใช่ไหม แล้วก็ถ้าตัวเกมอัปเดตนะครับสิ่งที่ผู้เล่นหลายคนยังไม่มีหรือแบบผู้เล่นใหม่ควรมีอ่ะตัวเนี้ย หาไว้ก็ดีไททันสวรรค์ Cameraman ยังไงก็ควรมีนะครับตัว buff พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น buff โจมตีเพิ่มระยะหรือลด cooldown อะไรเงี้ย ส่วน Summer Pass ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ตัวละครแม่งกระโปงขึ้นมาหายเลย หรือถ้าใครคิดจะหาพวก Celestial อะไรพวกนี้นะครับที่แบบ เอ้ยผมไปหาซื้อในตลาดซื้อตัวไหนดีพวกนี้พี่บอกเลยว่าน่าจะราคาขึ้นหลักแสนจนหลักล้าน gem แล้วมั้งเนี่ยแม้กระทั่งตัว Chain Watchman of Doom ก็มีคนสั่งซื้อจากร้าน Bew PaKorn ไปห้าร้อยกว่าตัว ตั้งแต่เกมมันประกาศจะมาอัปเดตก็มีคนมานั่งซื้อรัวๆเลย ดูดิ อ๋อ นี่นี่นี่มีคนซื้อล่าสุดหกร้อยสิบเก้าตัวแล้ว พี่ไม่รู้ที่มาซื้อเพราะว่าในปัจจุบันราคาในตลาดมัน overprice เกินไปหรือเปล่าแบบราคาเวอร์ไป ถึงจะราคาสูงแต่มันก็ยังแพ้ Titan Gardening Cameraman นะ ตัวนี้ยังเก่งกว่าตัว Titan Chain Watchman of Doom เก่งกว่าแบบดูมีประโยชน์กว่าเยอะเลย ในเรื่องของ stun นะ เวลาพี่พูดถึงตัวละครเนี่ยพี่พูดภาพรวมทั้งค่าวางค่าอัพความสามารถ stun ต่างๆเนี่ย คือ Titan Gardening Cameraman มันค่อนข้างจะ โอ พี ในเรื่องค่าวางก็ตามค่าอัพก็ตามเว้ย stun ก็ดีแถมหกวิด้วย ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังหาได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอัปเดตพรุ่งนี้เนี่ยจะโดนเอาออกหรือเปล่าจากโหมดนี้เนาะ ซึ่งโหมดนี้จะเป็นคล้ายๆ Grow a Garden ที่เรามานั่งฟักไข่ เรียกว่าฟักไข่ไหม ฟักหา toilet ต่างๆ แล้วก็ทำ quest ไปนะครับทำประมาณ สามสิบ กว่า quest ก็จะได้ตัวละครมา ไม่รู้เอาออกหรือยัง เพราะของพี่ไปทำจบไปแล้วมันก็เลยดูไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่าก็ทุกคนอย่าคาดหวังแล้วกัน <laughs> เพราะส่วนตัวพี่พี่เองไม่คาดหวังกับแมปนี้นะเว้ย เพราะรู้สึกแบบ เขาค่อนข้างจะผัดวันประกันพรุ่งอ่ะ เข้าใจความหมายปะเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีอะไรแน่ชัดแน่นอน ส่วนเรื่อง tier list ตัวละครเนี่ย พี่ขอดูสภาพเกมที่จะอัปเดตในคราวหน้าก่อนแล้วกัน ถ้าอัปเดตออกมาดีเดี๋ยวจะจัด tier list ให้นะครับผม แต่ถ้าเปิด map ใหม่เป็นแบบ Five Nights Tower Defense สองนี่ก็ทำใจนะ แล้วก็ค่อยเริ่มใหม่แล้วกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า เจอกันครับ